สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูที่ทำง่ายนะคะ และก็รสชาติเนี่ยออกมาดีด้วยนะคะ นั่นก็คือเมนูของกุ้งกระเบื้องนั่นเองนะคะ หลายๆท่านคุ้นเคยกันดีนะคะ กับเมนูนี้อาจจะคิดว่าทำยากนะคะ แต่วันนี้เราสาธิตให้ดูว่าทำไม่ยากจริงๆค่ะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ สำหรับส่วนผสมนะคะจะมีแป้งปอเปี๊ยะค่ะ น้ำมันปาล์ม เนื้อกุ้งบดละเอียดนะคะ แป้งมัน แครอทและต้นหอมสับละเอียดค่ะ น้ำจิ้มบ๊วย น้ำมันหอย ไข่ขาว1ฟอง ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และสุดท้ายคือพริกไทยป่นค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มจากการนำส่วนผสมนะคะ มาหมักรวมกันนะคะ เริ่มจากเนื้อกุ้งค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ต้นหอมและแครอทค่ะ พริกไทยป่น น้ำตาลทราย แป้งมันค่ะ ซีอิ๊วขาว และอย่างสุดท้ายก็คือไข่ขาวนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมก็ใส่ถุงมือแบบนี้นะคะ จะทำให้เรานวดได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำให้ส่วนผสมไม่ติดมือด้วยค่ะ ทีนี้ก็แค่คนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันแบบนี้ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันดีนะคะ หลังจากที่เราหมักส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะต้องเตรียมแผ่นแป้งปอเปี๊ยะอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะนำเนื้อกุ้งมาทาค่ะ ทีนี้ก็ใช้ช้อนนะคะ เกลี่ยเนื้อกุ้งนะคะ ให้ เรียบไปกับแผ่นแป้งปอเปี๊ยะค่ะ ระหว่างนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ตั้งน้ำมันไว้ให้ร้อนรอแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวไส้ไม่ต้องทาให้หนามากนะคะ ไม่งั้นเวลานำไปทอดอาจจะไม่สุกได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดไม่สุกเนี่ย อย่างแรกที่จะไหม้ก็จะเป็นแผ่นแป้งเปาะเปี๊ยะนั่นเองนะคะ เกลี่ยให้ทั่วแผ่นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำแผ่นแป้งปอเปี๊ยะอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ปิดไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ กดให้เรียบนะคะ และใช้ส้อมนะคะ จิ้มแผ่นแป้งปอเปี๊ยะแบบนี้ค่ะ ที่เราทำแบบนี้นะคะ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งพองตัวระหว่างที่เรานำไปทอดนั่นเองค่ะ ทำอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งกระเบื้องของเรานะคะ พร้อมทอดแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนดีแล้ว แล้วก็นำลงทอดได้เลยค่ะ สำหรับกุ้งกระเบื้องนะคะ ค่อนข้างที่จะสุกได้ง่ายนะคะนี่คุณผู้ชมอาจจะต้องระวังในการใช้อุณหภูมิสักนิดนึงนะคะ ระวังอย่าให้ไฟแรงเกินไปไม่งั้นจะไหม้ก่อนที่ตัวไส้เนื้อกุ้งจะสุกนะคะ เราจะต้องกลับทั้งสองด้านนะคะ เดี๋ยวรอให้ด้านล่างนะคะ สีเหลืองสวยดีซะก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สะเด็ดน้ำมันให้แห้งเลยนะคะ ทีนี้กุ้งกระเบื้องเนี่ยเวลาคุณผู้ชมทำเสร็จแล้วทอดแบบนี้ใหม่ๆ จะต้องมาพักไว้บนกระดาษซับมันแบบนี้นะคะ และจะต้องหั่นทันทีนะคะ ถ้าเกิดทิ้งไว้แป้งจะกรอบ เวลาที่หั่นจะทำให้แป้งแตกได้นะคะ สำหรับจานนี้นะคะ เราเสิร์ฟได้ทั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะหั่นออกมาเป็นวงกลมแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมจานนะคะ พร้อมที่จะ เตรียมจานไว้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นเมนูที่จะต้องรับประทานร้อนๆแบบนี้ถึงจะอร่อยนะคะ เหมาะที่จะเป็นอาหารทานเล่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับกุ้งกระเบื้องที่คุณผู้ชมสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านของคุณเองนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วกับคนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel.tv สวัสดีค่ะ